สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนานแล้วนะคะที่เราไม่ได้อัดคลิปลง YouTube วันนี้ก็อากาศเย็นสบายนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปชมแคคตัสหนึ่งสายพันธุ์ที่เราเริ่มที่จะทำการสะสมจริงๆจังๆแล้วนะคะ เป็นชื่อสายพันธุ์อะไรนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ มาเลยค่ะ สายพันธุ์นี้มีชื่อว่าแอสโตไฟตัมค่ะ ไปดูใกล้ๆกันเลยนะคะ อันนี้เป็นไม้เมล็ดเลยนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าแต่ละลวดลายของเขาสวยงามมากเลยนะคะ แต่ละลวดลายไม่ซ้ำแบบกันเลยนะคะ เขาถึงบอกว่ามันมีหนึ่งเดียวในโลก หนึ่งเดียวคำว่าหนึ่งเดียวในโลกนั่นก็คือลวดลายของเขาไม่ซ้ำแบบกันเลยค่ะ มาดูชั้นต่อไปนะคะ สวยไหมคะเพื่อนๆ เมื่อก่อนราคาน้องแรงมากเลยนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูใกล้ๆดูลายของเขา สวยมาก แต่ละลายนะคะไม่ซ้ำแบบ ไม่ซ้ำแบบกันเลยนะคะ นี่คือน้องแอสโตไฟตัมนะคะ อันนี้ก็เป็นชั้นที่เราซื้อมาจาก TikTok นะคะ เอามาเพื่อ วางสิ่งนี้โดยเฉพาะเลย เดี๋ยวไปดูชั้นต่อไปค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งชั้นนะคะเดี๋ยวไปดูใกล้ๆซิว่ามีลวดลายแบบไหนบ้าง เพิ่งเปลี่ยนกระถางให้น้องเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเองนะคะ ชั้นนี้ก็จะเป็นของ ยิมโนด่างนะคะที่สะสมไว้เหมือนกันนะคะ ก็ ไซแม่พันธุ์เหมือนกันนะคะ จะบอกว่าข้างบนนี้ก็มีนะคะเพื่อนๆดู สวยมาก แอสโตไฟตัมนี่เป็น อะไรที่แบบ เริ่มคลั่งรักนางเมื่อตอน ต้นเดือนสิงหานี่แหละนะคะ แล้วก็เริ่มที่จะสะสม มาเรื่อยๆนะคะ เมื่อก่อนก็จะมีแต่ แอสโตไฟตัมนูดัมนะซึ่งเป็น สี เขียวๆนะคะ แล้วก็มีดอทๆแค่นั้นเอง อันนี้ก็ เริ่มที่จะสะสม แต่ละลวดลายนะคะ ของเขา ดูไม่เบื่อเลยนะคะ มุมนี้ก็จะเป็นมุมนั่งจิบกาแฟของ ครอบครัวเรานะคะ มีถูกใจเพื่อนๆบ้างไหม นะคะลายไหนก็สวยมองไปลายไหนก็สวย สวยๆทั้งนั้นเลยใช้คำว่าสวยได้เปลืองมากนะคะสำหรับน้องแอสโตไฟตัม นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะของตัว V นะคะ ครูแขกก็ ชอบเลยแหละนะคะหลงรักเลยแหละตัว V นะคะเมื่อก่อนราคาแรงมาก นี่ก็จะพามาดูลวดลายของ V นะคะตัว V ลักษณะตัว V เขาก็จะเป็นตัว V ภาษาอังกฤษนี่แหละค่ะ เมื่อก่อนราคาแรงนะคะตัว V นะคะ แต่ตอนนี้สามารถที่จะจับต้องได้แล้วนะคะ สวยมากนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ เราก็พาเพื่อนๆมาชมน้องแอสโตไฟตัมแค่นี้ก่อนนะคะไว้คลิปต่อไปจะเป็นอะไรนั้นนะคะฝากเพื่อนๆติดตามไว้ด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ